สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง issssabithip นะคะ เรามาฟังประวัติอดีตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปกันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ ศาสตราจารย์ธานินทร์ กรัยวิเชียร นายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของประเทศไทย เป็นอดีตองคมนตรีและผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานองคมนตรี เราไปดูประวัติกันนะคะ นายธานินทร์ กรัยวิเชียร เกิดที่จังหวัดพระนครเมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2470 เป็นบุตรของนายแหและนางพระอบไกรวิเชียร สมรสกับคุณหญิงคาเรน ไกรวิเชียร เป็นชาวเดนมาร์ก มีบุตร 5 คน นายธานินทร์ กรัยวิเชียร สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง จากนั้นในปีพ.ศ. 2491 ได้ไปศึกษาวิชากฎหมายต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร และพ.ศ. 2496 จบเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภา สำนักเกรนอิน ประเทศอังกฤษ ก่อนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายธานินทร์ กรัยวิเชียร เคยเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ศาสตราจารย์สอนวิชากฎหมายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภา เป็นศาสตราจารย์พิเศษประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับแต่งตั้งเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2516 บทบาททางการเมือง นายธานินทร์ กรัยวิเชียรเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ภายหลังจากที่คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินโดยการนำของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ได้ทำการรัฐประหาร รัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 สาเหตุที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากขณะที่พลเรือเอกสงัดชลออยู่เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานคำแนะนำแก่พลเรือเอกสงัดชลออยู่ให้ปรึกษานายธานินทร์ กรัยวิเชียรผู้พิพากษาศาลฎีกาณขณะนั้น ในระหว่างดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลของนายธานินทร์ กรัยวิเชียร มีนโยบายโดดเด่นคือการต่อต้านภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ ที่กำลังมีอิทธิพลอย่างสูงในขณะนั้น นโยบายปราบปรามยาเสพติด โดยจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อีกทั้งนโยบายด้านปราบปรามคอร์รัปชัน รัฐบาลของนายธานินทร์ กรัยวิเชียรนับว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการพลเรือนที่ใช้อำนาจจัดการประชาชนในข้อหาคอมมิวนิสต์ จนมีประชาชนส่วนหนึ่งหนีข้อหานี้เข้าป่าไปเป็นจำนวนมาก มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ควบคุมเสรีภาพสื่อมวลชน สั่งปิดหนังสือพิมพ์ ซึ่งในระยะ1ปีมีคำสั่งปิดหนังสือพิมพ์ถึง 22 ครั้ง ซึ่งผู้สั่งปิดได้แก่ นายสมัครสุนทรเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยอาศัยอำนาจคำสั่งปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 42 เป็นยุคมืดของวงการสื่อสารมวลชนและนักหนังสือพิมพ์ จนอาจกล่าวได้ว่าเป็นเผด็จการพลเรือน บางทีมีการจำกัดสิทธิมากกว่าเผด็จการทหารเสียอีก นายธานินทร์ กรัยวิเชียรได้รับการยกย่องว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์สุจริตที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย จนกระทั่งเกิดรัฐประหารเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2520 เป็นการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยผู้นำการรัฐประหารคือพลเรือเอกสงัดชลออยู่ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดและหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ล้มรัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียร เนื่องจากในเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ที่ได้แต่งตั้งนายธานินทร์ กรัยวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยรัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียรมีภารกิจสำคัญที่ต้องกระทำคือ การปฏิรูปการเมืองภายในเวลา 12 ปี ซึ่งคณะปฏิรูปเห็นว่าล่าช้าเกินไป ประกอบกับสถานการณ์ต่างๆในประเทศยังไม่สงบดี ดังนั้นจึงทำการรัฐประหารซ้ำอีกครั้ง ซึ่งอาจเรียกว่าเป็นการรัฐประหารตัวเองเพื่อกระชับอำนาจก็ว่าได้ โดยมีการประกาศในรัฐประหารไว้ดังนี้ การบริหารของรัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียรไม่อาจแก้ปัญหาสำคัญของประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และอุตสาหกรรมให้ลุล่วงไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการปิดกั้นเสรีภาพและความคิดเห็นของประชาชน ตลอดจนมีท่าทีของรัฐบาลในการลอบวางระเบิดใกล้พลับพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ที่จังหวัดยะลา นายธานินทร์ กรัยวิเชียรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวม 1 ปี 12 วัน คือตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ.
2520 ภายหลังจากที่คณะปฏิวัติได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลของนายธานินทร์ กรัยวิเชียรแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายธานินทร์ กรัยวิเชียรให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรี และได้ดำรงตำแหน่งนี้มาจนสิ้นรัชกาลที่ 9 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตแล้ว และพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราชปีพ.ศ. 2557 ซึ่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่องคมนตรีในคราวเดียวกันไม่ได้ ดังนั้นคณะองคมนตรีจึงได้มีมติเลือกนายธานินทร์ กรัยวิเชียรซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรี รวมดำรงตำแหน่งองคมนตรี 38 ปี 356 วัน รางวัลและเกียรติยศ ศาสตราจารย์ธานินทร์ กรัยวิเชียรได้รับพระราชทานยศนายกองใหญ่แห่งกองอาสารักษาดินแดน เป็นศาสตราจารย์นายกองใหญ่ธานินทร์ กรัยวิเชียรเมื่อปีพ.ศ. 2520 จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ